คลิปนี้ ก็จะว่ากันด้วยเรื่องของ เนื้อหาสาระของคอร์สนี้คือคอร์สสอนออนไลน์จินตคีตา : ภาษาดนตรีสากล เนื้อหาสาระก็จะตามนี้เลยนะครับ เป็นเรื่องราวของภาษาดนตรีสากล ยังไม่ใช่เรื่องราวของการเล่นดนตรีสากล ครับ ถ้าเป็นภาษา ก็คือจัดอยู่ในระดับฟังรู้พูดได้ อยู่ในระดับอ้อมอก หัดฟังเสียง เรียนเสียงออกเสียงตามแล้วก็เข้าใจ เนื้อหาสาระที่พูดนี่แหละฟังรู้พูดได้ เปล่งเสียงได้ตามเสียงที่ได้ยิน นะครับแล้วก็ เปลี่ยนระดับเสียงได้ด้วย นะครับ เป็นภาษา แล้วหลังจากนั้น ก็ไปสู่ระดับฟังอ่านออกเขียนได้ อ่านออกเขียนได้ก็คือเห็นตัวอักษร ก็อ่านออกเสียงได้นะครับ เห็นตัวเลขก็ออกเสียงได้ อักษร ในภาษาดนตรีสากล มีอยู่3แบบนะครับคือเป็นแบบตัวเลข แล้วก็เป็นแบบตัวอักษรไทยแล้วก็เป็นตัวโน้ตบนบรรทัด5เส้น นะครับ ก็ ฟังรู้พูดได้ แล้วก็ ฟังรู้พูดได้ แล้วก็อ่านออกเขียนได้ ได้ยินเสียง ก็รู้ว่า หมายถึงอะไร แล้วเอามาเขียน เป็นสัญลักษณ์ต่างๆได้ ฟังรู้ฟังได้ยินเสียงแล้วก็เปล่งเสียงตามได้ แล้วเห็นตัวอักษรก็อ่านออก เอา ฟังเสียงแล้วก็เอาเสียงที่ได้ยินมาแปลเป็นตัวอักษรเขียนได้ แล้วก็อ่านอักษรที่เขียนได้ นะครับ อ่านอักษรที่เขียนได้ ให้กลับมาเป็น เสียงดนตรีเอาเป็นเสียงต่างๆครับ ซึ่ง เสียงที่ได้ยิน เสียงดนตรีทำนองดนตรีแต่แด่แด่นะได้ยินทำนอง ได้ยินทำนอง แล้วก็แปลงมาเป็น วรรณยุกต์ วรรณยุกต์ก็คือ ลำดับที่ของเสียง ดนตรี นะครับซึ่งมีอยู่7+1ลำดับเดี๋ยวค่อยไปเรียนรู้กันนะ คลิปต่อไป ได้ยินทำนอง ได้ยินเสียงแล้วก็เอามาเขียน แล้วก็อ่านกลับ อย่างนี้นะครับได้ยินเสียง นั้น เสียงที่ได้ยินจะเป็นเสียงร้อง จะเป็นเสียงดนตรี มันก็เป็นเสียง ทั้งนั้น นะ ได้ยินแต่แด อาจจะออกจากเสียงปากผมพูดหรืออาจจะเสียงเครื่องดนตรี หนึ่งหนึ่งใดๆหรือเป็นทำนอง ไปกันไหม นะอย่างนี้ฮะก็ฟังรู้ ว่า ถ้า เป็นเสียงวรรณยุกต์ใด นะซึ่ง จะไปเรียนรู้กันต่อไป ทีนี้เมื่อเอามาเขียนก็เขียนได้3แบบ เสียงวรรณยุกต์ที่ได้ยินเมื่อเขียนแล้วก็จะเป็นตัวเลข1 ถึง 8ตัวเลข ตัวอักษร ก็จะเป็นตัวอักษรไทย แล้วก็ตัวโน้ต บนบรรทัด5เส้น โน้ต บนบรรทัด5เส้น ได้ยินเสียงเอามาเขียนเป็นตัวเลขได้เป็นตัวอักษรไทยได้เป็นตัวโน้ตบนบรรทัด5เส้นได้ หรือเห็นตัวอักษรเห็นตัวเลขเห็นตัวโน้ตบนบรรทัด5เส้นก็อ่านกลับเป็นนั้น แต่ ยังไม่ใช่ การ เล่นดนตรี นะครับยังไม่ใช่การปฏิบัติดนตรี นะครับอันเนื้อหาสาระของในคอร์สนี้ก็คงจะชัดเจนนะครับว่าสโคปอยู่ที่ ภาษาดนตรีเท่านั้นเอง เอาละครับก็ ขอจบคลิปนี้ลงเพียงเท่านี้สวัสดีครับ